อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม นะคะ คณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มหนึ่ง บทที่ สี่ การบวกลบคูณหารจำนวนนับ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบหก ค่ะ หน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราโยงเส้นแสดงลำดับขั้นตอนการคำนวณค่ะ ในกรณีที่ไม่ได้ใส่วงเล็บมาให้นะคะ มาดูกันในข้อที่หนึ่งค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ ลบกับ หกพันห้าร้อยสี่สิบสาม ลบกับ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จากโจทย์นะคะ มีเครื่องหมาย สองเครื่องหมายก็คือเป็นเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายลบค่ะ ในขั้นตอนการคิดนะคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายลบแบบนี้นะคะ ให้เราคิดจากซ้ายไปขวาตามปกติเลยค่ะ ก็คือเอาจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สองเนี่ยมาลบกันก่อนนะคะ จากนั้นพอได้เท่าไหร่นะคะ เราถึง เราถึงเอาไปลบกับจำนวนที่สามนะคะ เป็นขั้นตอนที่สองค่ะ ดังนั้นในขั้นที่หนึ่งเนี่ยให้เราลบก่อนค่ะ ขั้นที่สองเราถึงจะลบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปในข้อที่สองค่ะ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสาม บวก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด คูณ สามสิบหก จากโจทย์นะคะก็จะมีเครื่องหมายบวกและคูณใช่ไหมคะ ถ้าเราเจอเป็นบวกกับคูณแบบนี้นะคะ ให้เราทำการคูณก่อนค่ะ ให้เราทำการคูณก่อนในขั้นที่หนึ่งนะคะ พอคูณได้เท่าไหร่เราก็จะนำไปบวกค่ะ เป็นขั้นที่สองค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นขั้นที่หนึ่งให้ใช้การคูณค่ะ ขั้นที่สองให้ใช้การบวกค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องทำจากซ้ายไปขวาเสมอไปนะคะ ถ้าเจอบวกกับคูณให้ทำคูณก่อนค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย หารด้วย ยี่สิบห้า คูณด้วย ยี่สิบ ถ้าเป็นเครื่องหมายหารกับคูณนะคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ ให้เราเลือกทำหารก่อนค่ะ เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ จากนั้นจึงจะทำคูณเป็นขั้นตอนที่สองค่ะ แบบนี้ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ สี่พันแปดร้อยหกสิบ หารด้วย สามสิบ หารด้วยห้า อ่ะ ถ้าเจอเครื่องหมายหารซ้ำซ้อนกันแบบนี้นะคะ เราก็เรียงตามปกติได้เลยค่ะ ก็คือนำจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สองหารกันก่อน จากนั้นได้เท่าไหร่ก็นำไปหารกับจำนวนที่สามนะคะ จากโจทย์มีเครื่องหมายหารและเครื่องหมายหารในขั้นที่หนึ่งทำหาร และในขั้นที่สองก็ทำหารค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ลบ แปดพันห้าร้อย หารด้วย ห้าสิบ บวก สี่พันหกร้อยยี่สิบเก้า จากโจทย์มีเครื่องหมายสามเครื่องหมายเห็นไหมคะ คือมีลบ มีหาร และมีบวก ถ้าเจอแบบนี้นะคะ ให้เราทำขั้นตอนการหารเป็นขั้นตอนที่หนึ่งเลยค่ะ จากนั้นขั้นถัดไปจึงทำจากซ้ายไปขวาค่ะ คือทำลบค่ะ และขั้นสุดท้ายคือทำบวกค่ะ เป็นขั้นตอนที่สามนะคะ มาดูต่อกันในหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดกันเลยค่ะ หน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ อ่า จากโจทย์ค่ะ หกหมื่นสองพันสองร้อย ลบ หนึ่งพันสามร้อยห้า คูณ ยี่สิบสี่ บวก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ อันนี้มีการดำเนินการสามเครื่องหมายนะคะ ก็คือมีลบ มีคูณ มีบวก เจอแบบนี้ให้เราทำคูณก่อนค่ะ ในขั้นตอนที่หนึ่ง จากนั้นก็ทำจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมค่ะ ก็คือทำลบนะคะ และก็ทำบวกค่ะ ขั้นที่หนึ่งคูณ ขั้นที่สองลบ และขั้นที่สามบวกค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบ บวก สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คูณ ยี่สิบ หาร ห้า ในโจทย์นะคะ มีเครื่องหมายบวก มีคูณ มีหารค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ มีบวก มีคูณ มีหาร ทำคูณก่อนค่ะ เป็นขั้นที่หนึ่ง จากนั้นทำหารค่ะ เป็นขั้นที่สอง จากนั้นจึงทำบวกเป็นขั้นที่สามค่ะ คูณ หาร บวกค่ะ ต่อไปในข้อที่แปดค่ะ เก้าพันสอง เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ หาร ยี่สิบ คูณ สี่ บวก ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ในโจทย์มีเครื่องหมายหาร มีเครื่องหมายคูณ มีเครื่องหมายบวกค่ะ ในข้อนี้นะคะ เราทำหารก่อนค่ะ เป็นขั้นที่หนึ่ง จากนั้นทำคูณก่อน เป็นขั้นที่สอง ขั้นที่สาม คือทำบวกค่ะ หาร คูณ และบวกค่ะ อ่ะ ต่อไปมาดูในการโยงคู่จับเส้นนะคะ อ่ะ ดูข้อที่หนึ่งค่ะ สามสิบสอง ลบ สิบสอง บวก เก้า นะคะ เราก็นำ สามสิบสอง ไปลบ สิบสอง ก่อน แล้วก็ค่อยบวก เก้า นะคะ ได้ผลลัพธ์คือ ยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ สามสิบสี่ ลบ สิบ คูณด้วย สอง ให้เรานำสาม ให้เรานำ สิบ คูณ สอง ก่อนค่ะ จะได้ ยี่สิบ ค่ะ สามสิบสี่ ลบ ยี่สิบ ก็จะเหลือ สิบสี่ ค่ะ ตอบข้อที่สองค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ยี่สิบห้า บวก ห้า หาร ห้า ให้เราหาร ห้า ก่อนนะคะ ห้า หารด้วย ห้า ก็เหลือ หนึ่ง ยี่สิบห้า บวก หนึ่ง ได้ ยี่สิบหก ค่ะ คำตอบคือ ยี่สิบหก ค่ะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ สิบห้า หารด้วย ห้า คูณด้วย สาม อ่ะ ในขั้นนี้นะคะ ก็นำ สิบห้า หารด้วย ห้า ก่อน ก็เหลือ สาม ใช่ไหมคะ สามคูณสาม เหลือ เก้า ค่ะ ก็จับคู่ได้ประมาณนี้นะคะ อ่ะ จบแล้วค่ะในแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม หน้า เจ็ดสิบหก และ เจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ